เขาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ป้าแจ๋ว
นอนไม่ได้อัน
มา
น้องนาริตะค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ นาริตะจังคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงนอนเฝ้าหลานจ้า
นอนนอนฟัง
คุณเอาหน่อยสวัสดีค่ะ
หลังกิน สวัสดีครับ
มีคนถามหา
FC ถามหาเด้อหมสองเลยสดอันนี้คุณอาคุณอาคุณอ
ถามหา
อยู่ใกล้ไอ้
สวัสดี
า
เออ
ค่ะ
ให้น้องไก่ได้อลูกเอ้ยให้น้องไก่เด้อเออ
พี่แอนสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
อย่าไก่ไอ้
ะ
ให้น้องไก่ไอ้เออ
ได้นอนเฝ้าร้านแล้วจ้า
นาริตะ
เมาแล้ว
ป้าแอนหมดฤทธิ์จ้า
ดื่มแล้วบ่
ป้าแอนหมดฤทธิ์ค่ะป้าแอนหลงทาง
โอ้ยโอ้ยได้ฉายาใหม่
สวัสดีค่ะนาริตานั่งเล่นกับคุณลุงค่ะ
ป้าแอนสร้างตำนานอีกแล้ว
GPS พาหลงทาง
รอคุณอาเนาะค่ะ จะพากันไปกินข้าวนอกบ้านจ้า
อุ้ยกินเบิดมือเนาะมื้อนี้เฮาเนาะคักละขนาด
รอคุณอา
อัน
อืม
เต็มขวดบ่ปะเจ้าหั่นนะเต็มอยู่บ่น่ะ
แมนเต็ม
บุ้ย
อร่อยไหมคะ
กินเก่งเติบอยู่
เนาะกินเก่งเด้
กินเก่งอยู่เดิ
นาริตะอร่อยไหมคะ
สิเบิดขวดละ
ยิ้มฉวยค่ะ
ยังลูกโอ้หอม
หอม
หอมโอ้
หอมจะลูก
หอม
ผ้าห่ม
หอม
เพิ่น
ผ้าห่มเพิ่
เออ
ลุงลุง
น
หอมหอม
หัวเราจะสิโตกแล้วนะหัวสิตก
เอาลุงอยู่นี่อยู่
เพิ่นว่าผ้าห่ม
นอนสูง
ลุงอยู่นี่บ่เป็นหยัง
พี่กายสวัสดีครับ
สวัสดีครับเลยลูก
พี่กาย
พี่กาย สวัสดีครับก่อนเจ้าของสองนี่มันจะหิวนอนเว้ย
เออ
นอนดีคัก
เจ้าของต้องต้องขยันลงแม่
แต่ว่าแต่ว่าบ่นอนจักเทื่อทำทาซื่อ
เอาไปเลย
ต้องขยันลงแม่
ระวังรอคุณอาแล้วค่ะ คุณยายน้องนาริตะเพิ่นไปอันทำธุระส่วนตัวเพิ่นเตรียมตัวไปเอารถอยู่
เตรียมตัวทำ
ไป
ค่ะ
รถเพิ่นไป
เตรียมรถ
จะเอารถคุณอาไปเพราะว่าจะให้คุณอาครับเนาะค่ะเพราะว่าอันคุณอาเพิ่นเจะของทาง
เพิ่นบ่กล้าขับรถตู้
คุณอานเพิ่นเจะของทาง ถ้าเซียนให้อันปะแอนบอกทางก็ย่านหลงทางอะนะจ้า
อื มไปแอนสั่งตำนานมื้อเช้านี้
อืมให้แล้ว
อาสาอย่างดีว่าติ
มันหวานนี่แหละ
กินเอากิน
แต่มันหวานแห้งนะ
อันอันนี้อันหวานแห้งอยู่ดิ
เบิ่งแล้วกินก็หลายหลายจะสิกินอีหยังแหน่
อืมมันหวานแม่นอยู่มันหวานเด้
เต็มเฮือนอยู่
แม่นเต็มบ้านอยู่หลายอีหลี
อันนั้นก็หวานลำไย
ตอนเย็นเราจะไปกินข้าวที่ตลาด
อ่าเรียบด่วน
ด่วนรามอินทราโอ้เรียบด่วนรามอินทราเด้อจ้า
เรียบด่วน
สิไปกิน
มันจะเฝ้าแต่สลัดด่วน
รามอินทรา อิหยังก็เพิ่นว่าอิหยังก็
บ่ได้เด้ต้องฟ้าวกินแม่นบ่นี่
คือเป็นตาฝ่าวให้ลูกเฮียนมา
ด่วนรามอินทรา
ต้องฟ้าวกินแม่นบ่
ว่าว่ามันจะกินว่าทัน
เรียบอย่าลืมเรียบ อย่า
โอ้
เรียบ
ลืม
เรื่อง
ด่วน
เรียบ
เนี้ย
รามอินทราแล้วจ้าเขาก็จะไปกินข้าวกันนอกบ้านจ้าตอนนี้กะ
เออเรียบด้วย
ลำไย
ลุงลุงนมเบิดละลุงเอาขวดเอาอันกล่องเก่าเทใส่ให้เนี่ยนั่นเทใส่เพิ่นดูดเบิด
เหนียวอ่ะ เอาอยู่บ่ลูกเอาอยู่ปะ
เดี๋ยวจะไลฟ์สดให้ดูนะคะ
มาลุงเถอะนะ
ให้คุณลุง
อีกน้อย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 
ไปถึงตลาด
เอาคุณลุงเทใส่ให้ค่ะ
ถึงตลาดเดี๋ยวไลฟ์สดให้
มึงค่ะมึงคนสวย
ตาน้อยหน่อยน้อยเขา
ดู
ยิ้มสวยค่ะ
หน่อย
ใครจะอยู่กับคุณป้ายกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ
อะไรอ่ะ
เราจังว่าอันจังน้อยก็ถามหาพ่อแม่
เสย
อามา
พ่อแม่
ก็แม่ซองทางอะนะ
พ่อแม่
เจ้าลูกเจ้า
สิถามว่าไปไสสิเอาไป
อุ้ยคักหลาย
มาจับวะ
ไสเนาะ
จับวะเด้อจับวะเด้อ
สิแนมหาสิเอาไปไสแล้วสิว่า
เออ
เจ้า
อยู่ๆก็บ่เห็น
อยู่กรุงเทพความวันที่ยี่สิบเจ็ดจ้าจะท่ากันกับกันกลับ
เจ้าดูวะ
มา มาน้ำกันสิกลับพลคันได้บ้าน
เนี่ยอ่ะ ผมคน
พอดีให้อันคุณให้ให้อาวหน่อยเนาะอันแพ้วผ้าวาน พอดีล่ะให้อันเพิ่นขับรถเมื่อให้แน่ว่าซั่น
ไม่ให้น้องกินนมเด็ก
ขับรถอัน
อะไร
อันหยังเฮือรถกระบะขน
ขนของ
อะไรเจ้าวะ
ของจ้า
รถขนของคันเก่า
สิกลับพลคันลุงเคียนสิกลับถือบ่บุเนี่ย
อ่ะ
ขับรถตู้
แม่นจ้า
เออนำก้นกันนี่ล่ะ
ดี อื เนาะชอบกินบ่
ลุงเช็ดปากให้ได้ลุง
หืมผมชอบกินแล้วลูกพ่อเหรอ
พอละแม่ลูกเออมัน
ขวดบางใหญ่นึงเนาะ
ลุงเช็ดปากให้น้องหน่อยลุง
มันจะออกปาก
น้องกายอย่าดื้อลูก
มาเช็ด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 อะลุกขึ้นลูกอะ
กายจะ
อ๋อ
เอา
ติ่ง
ยุงนา
ชกได้
อ่าน้องสิลูกพอดีน้องเศร้าไป
ยุงนา
ขอโทษค่ะ
ส้มหนาเนี่ย เนาะ
ว่าไงคะ
นาริตะ
ขอโทษคะ
พ่ร้อมหรือยัง
โอ้ยหัวหยองแล้ววะเนี่ย หัวหยองแล้วโอ้
ใจเอ
ยเพื่อเพื่อจะได้ไป
จะจะถึงปากเลยนะลูก
มามากรุงเทพนี่มันมันละคำบ่เป็นเนาะ แต่ว่าเขาเจ้ากินข้าวเบิดคืนแหม
แมนมันไฟ อันมันไฟมันแจงขึ้นเหรอ
เด็กปานใดก็มีแนวขาย ผู้ทางกินเนาะจ้ะ
มันหักมันหนีไปเลย
เอานั่งเล่นบ้างบ่ลูกนั่งเล่นบ้าง
ผู้ทาง
เขามีตัวซอยเนาะเขาก็ประหยัดอ้วนเลย
โอ้เปิดประตู
เออ
กินได้ตลอด
ดีท็อกกาแฟโกโก้นะคะใครสนใจก็ทักซื้อได้เด้อนี่ค่ะ
เขากินตีสองตีสามทุกวัน เขากับประหยัดมันใหายตัวละ
ตัวแทนจำหน่าย เอาเอาหมูซื้อขายของนะ
ไอ้ ฝากหน่อยนะ
มัน
ถูก
ค่ะ
เห็นเรื่อยอยู่ครับ
ก๊อกประตู
ปกติเพิ่นจะ
โกโก้กับนาริตะ
ถูกถูกก๊อกก๊อก
มัน
อัน
ลูก
เห็นเรื่อยอยู่
โกโก้กับกาแฟนาริตะนี่แหละค่ะ
ก๊อกก๊อก
ไอจะทักเฟซหรือทักไลน์ก็ได้เด้อค่ะ
ก๊อกก๊อก
ถ้าเป็นไลน์ก็ไลน์ ID เบอร์โทรเหรอค่ะศูนย์หกสาม
แม่เดี๋ยวแม่ก็มาหรอกแม่กำลังอยู่
ศูนย์ศูนย์สี่แปดเก้าห้าเก้าเด้อค่ะ จะเป็นของเขตเลิงนกทาเหรอค่ะ
เปิดประตู
อันเป็นตัวตัวแทนย่อยของเขตเลิงนกทาเนาะค่ะเอาไปสนใจก็ทักได้เด้อค่ะ เด้อ
ใครสนใจก็อย่าลืมเด้อค่ะพร้อมส่งกาแฟนาริตา
พร้อมส่งค่ะ
โกโก้นาริตะจ้าเพิ่นเพิ่นเป็นตัวแทนจำหน่ายเพิ่นได้ขายดีดีอยู่แถวเรื่องก็ได้จ้า
พอได้ขายอยู่ค่ะได้ขายพอได้ขายดีอยู่
เพิ่นได้ขายอยู่เด้
ดีละอันเอารถตู้ไปใส่
รถตู้ไปใส่โอ้โอ้ย
มีแต่ป้าแจ๋วแล้วบ่ได้ขายนะหมูมีแต่กิน
นอนแล้วครับ
ไอ้จะนอนนอนนอน
ตอนนี้ลุงเคนเพิ่นกำลังกินดีท็อกจ้า
ใครใครจนได้รถตู้วะ
ครับ
กำลังกินดีท็อกกำลังเคน
ลุงเคนกำลังหุ่นดี
อืม
กำลังหุ่นดี
น้ำหนักลด
เพราะอะไรหุ่นดีเพราะอะไร
ต้องอยู่ได้เลย
เพราะอะไรคะลุงเคนทำไมถึงหุ่นดี
นะครับเพราะ
ได้กล่องสุ่ม
เพราะดีท็อกครับ
พอดีจอน
ไปไปเจ้าส่งดีท็อกให้กิน
แตะมือหน่อย แตะมือหน่อยเร็ว
ครับผม
เอตะ แตะมือหน่อย
ลุง ลุงเคนเรากินดีท็อกเนี่ยลุงเคน
แตะมือหน่อยนี่แตะมือหน่อย
สวัสดีค่ะ
ทุจ้าได้ลูกทุจ้าได้จ้
สวัสดีค่ะ
จ้าหรือยังคะ
า คนสวยจ้า
สวัสดีค่ะแม่แม่ FC สวัสดีเอ้ย
เห็นเจ้าของบนอ่ะ
เอา
สวยสวย
สวย
สวยสวย
ช่วยสวย สวย
คนโซ่ใส่ไปแล้วเฮ้ยใส่ช่วยนะ
โอ้ช่วย โอ้ช่วยสวย
ให้น้องหน่อยให้กาให้น้องหน่อย
เอาไกด์มา เดี๋ยวพี่พี่ไกด์ซ่อมอยู่
เออน้อง น้องเล่นหน่อย
อ๋อช่วยสวยพะนะ
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
เออสอยโอ้ยเบากับเป็น
เออ
ละเอียด
หน่อ
อยาก
โซ่
ย
โซกับเปลี่ยน
ใส่
อืมโซ่สอย
บอลแนมเห็นเจ้าของเหรอเจ้าของ
ใช่ช่วย
เออเออสิเห็นในอัน
ใส่งามเออ
เห็นในโทรศัพท์สิว่าอู้สอยสวยสิว่า
มีขากหลาย อะไรคะ
สอยสวยสิว่าเนาะ
ปล่อยปล่อย อืมน้องว่าปล่อย
อืมจะวางอยู่อะไรคะ
เออ หน่อย
เดี๋ยวพ่อรู้น้อง
เอามาแล้วเหรอบอกไปเรามาแล้วเด้
เอาว่าหรอวะ
เอาดิ
เห็นปะ
ไปะ
มาแล้ว
คุณลุงอุ้มเอาหลานค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูนะคะ
เออใส่รองเท้าก่อนลูก
ใส่รองเท้าเร็วจะไปแล้ว
เอาไปแอร์ใส่รองเท้าค่ะไปแอร์ใส่รองเท้าให้หน่อยค่
จะเดินทางกันแล
ใส่เท้าใส่เท้าลูกใส่
ะ
้ว
เท้าอะลูกด้วยให้ลูกให้ลูกเลยลูกให้ลูกไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เดินทางกันแล้วป้าป้า
ไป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 เที่ยว ไปแอนจะไปแล้วนะ
นี่เราจะไปไหม
งวงแง
มาลูกใส่แห่มาลูกใส่แห่มา
ไปแอนไปดีกว่า
เอาลูกใส่ให้ค่ะ
มาไปเที่ยวลูกมาไปเที่ยวมา
พ่อบอกจะดี
ฉันบ่ไปเที่ยวเด้อฉันบ่ให้ไปน้ำเด้อไปไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวไปจะขึ้นไปได้เรียนไหม
เออ
แหมใครจะขึ้นบันไดเลื่อน ยกมือขึ้นเอาลุง
มาลูกใส่เท้าเหรอ
แล้วไง
คุณลุงใส่รองเท้าให้
อะยกมือ
ยกมือ
ค่ะ
ขึ้นหน่อย
ขึ้น
โอ้ยสิ
อะยกมือแล้วยกมือแล้ว
ยกมือขึ้นเร็วๆ
ยกมือแล้วนี่ตีนผู้ใดเนี่ย
ใครจะใส่รองเท้าเลื่อนเนี่ยโอ้ใส่
คุณ
รองเท้าเลื่อน
รองเท้าเลื่อน
อ่า
โอ้ย
มีแขนพี่
ลูกสาวไปวะ
ใครจะใส่บันไดเลื่อนยกมือขึ้นค่
แขนเล่นไก่ยังยืด
ลูกสาวผู้ใด
ะ
ขาดเลย
วะลูกสาวผู้ใดวะ
คุณอาโทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์
เออ เดี๋ยวค่อย
อะลูกนะ
เธอกับแม็กกับน้อง
ยังนี่
ผู้ชายนั่นนั่งแถวหลังสุด แล้วก็ป้าแจ๋วลุงเคนกับอีกคนนึงน่ะนั่งแถวกลางแล้วอีกคนนึงนั่งหน้ากับเพื่อน
ไก่
จะเอาน้อยนั่งหนาก็ได้
อ่ายืนขึ้นลูก
นี
ใช่
่
นี่ไป
โอ้ลุงเทียนเก่งจังเลยสารพัดให้ร้านถูกทางด้วยมาลุง
เออ จับแขนแล้วนะคุยกันนะ
เอาบ่ปิดไฟบ่
ปิดอยู่ปิดแอร์กุญแจบ้านอยู่ไหนโอ้กุญแจบ้านอยู่หม่องเก่า
ไฟปิดแอร์
มาลูกลูกมาลูก
เดี๋ยวดูลุงลุงบางร้านลุงสิเอาเองน้องนมนะ
จ้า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 
เสียดายนมเนี่ยเนาะใส่ตู้เย็นได้บ่เนี่ยอ่านมใส่ตู้เย็นได้บ่
โอ้ย
บ่ต้องเอาไปนำเนาะ
เอาเอาไปนั่ง
จ้า
ห้องกระเทศมันบอก
ฮอนตาเทจ้า
เอาไปนั่งเหมือนเธอคนกินใส่ตู้เย็นกับสิก็กระเทศ
เมียน
ปิดไฟปิดไฟ
นี่ค่ะ ได้นมนาริตะไปด้วย คือสิบ่ลืมหยังดอกเนาะ
ใส่ใส่
ชิวๆไป
เปิดไฟหน้าบ้านไว้
ถ่ายรถตู้เด้อ
เขาจะเอาเหรอ
มันมันบ่ถ่ายรถตู้
อันใดกุญแจรถตู้อยู่ไสซั่นน่ะ
ไอ้ก็น้องเต็มเลย
ป้าใส่เอาอันกระเป๋านี่เลยคือว่าเอากระเป๋านี่จับไป
บ่ได้กระเป๋านำเด้
อันนี้คือว่าเอานี่มัน
มันจังได้เหี่ยว
มันหลาย
มันคือบ่นี่บ่
เอาใส่นี่ซะหึ
นี่ไหมไม่กินนี่ไหม
ไว้นี่แล้วเขาเป็นหยัง
โอ้ยมันทำผิดกระเป๋า
เอาซั่นโทรศัพท์เครื่องนี้เขาบ่เอาไปเด้อเขาไว้เรือนค่อยหนัก
แล้วแต่
ค่ะเราก็จะไปกินข้าวนะคะ อยากไปแต่โดนแล้วละมองเนี่ย
อันไฟ ไฟบ้านนี่จักสวิตช์ได้เป็นสวิตช์
หลายคักติอา
ไฟจนวิ่นแล้วพาเปิดไฟไว้บ่ทั้งเทิงนั่น
จังว่าอืมเอากระเป๋าไปนำก่อน คือมืดแท้บาดนี้ <laughs> ค่ะ เราจะไปกินข้าวกันนะคะ
นั่งหาขึ้นรถแล้วค่ะนั่งหาขึ้นรถเจาะแกะแล้ว
แน่นอนว่าแน่นอนว่า ส่วนขอสามชาได้ป่ะ
พี่น้องเอ้ยนั่งหาขึ้นรถนั่งหาขึ้นรถไปกินข้าวแล้วค่ะ
เอ้า
สามชาได้ป่ะ
พากันนั่งหาสามสาววะเนี่ย
เนี่ย
เขา
สามชาได้เนี่ย
ขอสามสาโอ้
ขอเร็วไก่เอาอีกแล้ว
ยเนาะ
เบิ่งค่ะพากันนั่งหาสามสา
โลกกูดอกกูโลกกูดอกกูงาน
เต้ลูก
พากันนั่งหาสามสาได้เนี่ย
อันนมเอาสีเอาใส่ใส่
นี่อ่านต้องอ่านหนูเนี่ยอ่าสวัสดี FC นะจ๊ะไลโอ้ไลโซสันไทยคลิป
สวัสดีค่ะ
โซเฟอร์ของเราค่ะ โซ
สิผ้าอัน
ไป
อู้อู้สิผ้าป้าแจ๋วไปเลาะ
ไปหากินกันจ้า
ถ้าน้องเรียนสำคัญแล้ว
เอาไหน
ว่าสิไปยันย่ามไรเพิ่นเกาฝนมานั่ง
มื้อนี้บ่มีฝนบ่อาย
วันนี้บ่มีฝน
ปอด
เลิกงามยามดี
โอ้เขาทำอย่างนั้นบอก
วันนี้ปลอดส
ตานี่
ตบมือได้น่ะ
ปลอดฝน
าร
นี่
นี่นั่นเหรอ
ปะ
นี่แล้วค่ะเขาก็จะไปรถคุณอาขั้นเดียวเนาะจ้า
ปิดไฟ ปะ
ปะ
เปิดไฟหน้าบ้านทิ้งไว้กลับมามันจะได้
ใช่ มาลูกผมมาลูกผมมาไปมา
เอาไปแค่นี้มันปะ
มาลูกผมมามาลูกผมมา
จ้า หุ่นต้องเขียนหุ่นอันหนึ่งกระเป๋าอันนมเพิ่นค่ะปะ
ไปลูกไป
นาอิตะจัง แสงทองฟินแล
ปิดรั้วด้วยนะลูกไว้เฉย
นด์ ปิดรั้วด้วยนะคะ
แม่กับพ่อโอ้กับแม่กับแม่
เดี๋ยวเอาแมสได้รถมาเลย
แมทอามีอามีแมทอยู่ในรถ
ๆ มีมีในรถมี
ในรถอามีแมทอยู่
ในรถมีเยอะอยู่นะคะ
นี
เพิ่นคือทักเปียมือนี้บ่เคยเห็นบ่เคยทักเปียให้เพิ่นในห้องกระทักนั้น
่
ครับ
สวัสดีค่ะ พี่แม็กค่ะหลานชายสุดหล่อ
ว่าที่วิศวกร
ว่าที่วิศวกรจ้า
อ่ะ
ขึ้นรถแล้วนะคะ
ลุงเคนนั่งหนาก็ได้ดอก นั่งไหน ให้ลุงเคนนั่งหนา ตรงกลางเลยลูกเออ
นี่
อย่าป้าย เออ
นู่นนั่งหนีก็ได้จ้า
เพราะว่าต้องอุ้มหลานน้ำเด้ ต้องนั่งข้างหน้าคนหนึ่ง
เงินบ่โอ้เดี๋ยวให้ให้น้องหนาก็ได้อุ้มนาริตะอุ้มนาริตะ
เจ้าต้องนั่งหนา
มาพี่ลูก
เอาหลานเด้อ
จ้า
เอาหลานเด้อลูกเด้อ
มาค่ะ มาหาคุณป้าค่ะ
อุ้มลูกไปเด้อ
หาคุณป้าค่ะเอามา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 นะ
นี่
อ่า
ท่านเด็กปีเทียบอยู่
อันลูกไง
อันนี้นั่งอันนี้
ระวังหัวระวังหัว
อันนี้วางตรงนี้วาง
อึด จึง
ลูกเอาประตูได้ดิ
ข้างล่าง
ไปรถ
ลุงเคนมานั่งเออ ลุงเคนมานั่งฝั่งนี้
นี่เราไปกันแล้วนะคะ
เราไปกันเยอะๆเลย
เราไปเต็มรถเลยค่ะ
เบอร์สิบล้อค่ะ
นี่ไง
เป็นยังมานั่งกลางไหม
ไอ้หน่อยปะ
บอกว่า
ไอ้หน่อยเข้าก่อนที่ละไอ้
ให้หน่อยเขาก่อน
ว่าให้เพิ่นขึ้นแล้วคุณก็ได้
เออ
เออมาขึ้นพี่ขึ้นกลางก่อน
รถกันหมด
เอาเบิร์ดหน่อยนะ
เมิดจ้าเมิดวุ้
บ่เบิร์ดจ้า
ยเมิดพอดี
เออเป๊ะเลยเห็นไหม
ผมนึกว่าขาดไป
เป๊ะเลย
ยันบ่ได้
นี
นั่งตักกั่ นก็ได้สองคนนั้น
ครับ อะไรนะครับ
ผู้โดยสารนะคะผู้โดยส
แอร์ข้างหลังเย็นบ่
เย็นอยู่ครับผม
าร
เย็นค่ะเย็นเย็น
แอร์ข้างหลังเย็นไหม
น
ค่ะ
ไปไปไป
ี่ ผู้โดยสารของเรา
อ้าว ผู้โดยสารพร้อมนะคะ
คุณอาเป็นคนขับนะคะ
เต็มรถเต็มรถจริง ๆ เลยบัดนี้
กะอย่าดื้อเด้อ
จ้า นาริตะ
ตั้งแต่ซื้อมานี่มีเทือนี่แหละที่เต็มรถ
บอกค่ะ
ปกติมีแค่สองสามสองสาม
โอ้
ค่ะ เดี๋ยวห้องกาจะ
ครั้งแรกที่เรานั่งกันเต็มค่าให้แน่จ้าหายใจบ่ออกจ้า
เดินทางไปกินเขาวแล้วเนาะจ้าอยู่ตลาดเรียบด่วนรามอินทรา
เปิดหลังคา
เปิดหลังคา
วาสัน
เปิดหลังคา
โอ
เปิดร้าน้ค้าจ้าเดี๋ยวเอาไปสนีก่อนเนาะจ้า
เอ้ย
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ฝนตกลบฝนกันว่าสั่น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ลบฝนกัน
มือนั้นฝนตกนาฬิตาเห็นยุงสิล่ะ
คะ นาริตะสวัสดีค่ะ
ย่านฝนถึงหัว
อ๋อ
โอ้
ยันฝนถือ
นาริตะ สวัสดีค่ะ
ย่านฝนถึงหัว
ขึ้นหนาบวชเถอะลูก
ต้นหอบมาถึงเนาะต้นหอบได้ไหมเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณลุงเคสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วนะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
คะทุกค
เอา
ยเดี๋ยวเจอ
อันนี้เราบอกบ๊าย
น
กันนะจ๊ะ
บาย
จ้
สวัสดี
เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูจ้า.
า